ยังไม่ แพ็คของ
เอาล่ะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วลูกแม่ไปแล้วไปแล้ว
อ๋อมีน้ำแล้วเหรอเนี่ย
นี่ตัวของเขานี่นี่เดี๋ยวเราทำด้วยกัน
โอ้ย
นั่งตรงเนี้ย
ได้ได้ได้
คนอยู่ในครัวเสร็จหรือยังคะ
นั่งตรงเนี้ย
นั่ง
ขออีกสามนาทีได้ไหมคะ
มันได้เวลาแล้วค่ะ
เนี่ยว่างที่ ให้น้องมา
สามบอกกันหน่อย
ต้องมาเดี๋ยวไปนั่งก็ได้
ไม่อ่ะ
สามห้าสามห้าสามห้า
เมื่อกี้ไอ้ลูกัสไปหาโมลีมา
เอาเหรอ น้ำนี่ไม่สำคัญเลย
ตึกเถอะ
สำคัญเอาน้ำนี้เอาน้ำนี้หนูเอาหนูกิน
ป้าไอแค่แค่เห็นเห็น
เอาคนนั่งนี้ดีกว่าน่าเสียคุณดีกว่า
ตรงเด้อตรงกลางเนี้ยพอดีแหละตรงกลางเนี้ย
แฝดแล้ว ไม่ใช่แฝดแล้วค่ะ ครีมครีมมองกล้องก่อนลูก เขาปิดหน้าเขาไม่
คนไหนเคลก
เค้กเค้กเดี๋ยวเข้า
เค้กกับครีม
ส่ง เฟซบุ๊ก ไปให้ประมวล
เอา
เค้กมองหน้าลูก
เกิด
ไม่ยอมมองหน้า
ตรงนี้มา
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะ
งั้นเชิญเลยจ้าเชิญ ร่วมพิธีก่อน